สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ 26 กันยายน 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 23 นะครับผม สำหรับวันที่ 23 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 7 นะครับผมวิ่งรูด 8 กับ 3 นะครับผม หลุดไปนะครับผมสำหรับ 7 เลขที่ออกนะครับผม 0 8 2 2 2 6 2 นะครับผม สำหรับ 08 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 22 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 262 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม แอดมินมี 80 นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 26 นะครับผม สำหรับวันที่ 26 นะครับผมเลขในตารางจะมี 2 6 1 0 4 5 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 2 นะครับผม 0 4 แอดมินก็ชอบนะครับผม 4 กับ 6 เป็น 6 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผม เม็ดเดียว 20 21 24 แล้วก็25นะครับผม สำหรับ0นะครับผม0จะมี01 05 06 09นะครับผม 08สำหรับ6 6ก็จะมี61 63 64แล้วก็65นะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมชอบค่อยตามนะครับผมกันก็จะมี07 28แล้วก็69นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม00 66ก็44นะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผมด้วยนะครับผม ก็จะเป็น541 921 805 520 แล้วก็206นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ 26 กันยายน 2565 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่2นะครับผมเม็ดเดียวคือ2นะครับผม วิ่งรูด0กับ6นะครับผม สำหรับ2นะครับผม20 21นะครับผม แล้วก็24นะครับผมก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ0นะครับผม01 05 06 09ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ6นะครับผม63 64 65ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมชอบค่อยตามนะครับผม เบิ้ล00กับ44นะครับผม สำหรับ3ตัวนะครับผมมี541 921แล้วก็206นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ